ค่ะสาระดีๆจาก yasothara นะคะ วันนี้นะคะ yasothara พาทุกท่านมาลง ข้างรั้วนะคะ รั้วของเราอยู่หลังบ้านนะคะ นี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งทางทิศตะวันตกนะคะ ท่านผู้ชมค่ะก็คุณแม่ก็จะปลูก กล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าเห็นไหมคะ ตอนนี้กำลังออกดอกออกผลแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่คุณแม่ปลูกไว้ตอนที่เรามาสร้างบ้านหลังนี้ใหม่ ๆ เลย ที่นี่จะไม่มีแม้กระทั่งต้นไม้สักใบนะคะ ไม่มีต้นไม้เลย มีแต่ต้นหญ้าอย่างเดียว เราถมดินแล้วเราก็สร้างบ้านเลยนะคะ คุณแม่ก็ขยันมากนะคะ ก็เอาต้นกล้วยมาลง เราก็ไม่รู้ว่าท่านจะทำอะไร ท่านก็เอามาลงเสร็จแล้วท่านก็รดน้ำ3 วันที 4 วันที อาทิตย์หนึ่งที แล้วท่านก็ดูแลมาเป็นปีนะคะ หลังจากนั้นสิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นผลผลิตนะคะ จนทุกวันนี้นะคะ ใบกล้วยก็สามารถส่งเข้าตลาดได้ ปลีกล้วยส่งเข้าตลาดได้นะคะ แล้วก็ ต้นกล้วยอ่อนๆ ก็ยังมีบางงานที่มีงานศพงานแต่งงานหรืองานพิธีกรรมก็มาขอซื้อนะคะ ได้ด้วยและอีกอย่างผลผลิตของเขาที่เป็นผลกล้วยเนี่ยนะคะที่เป็นเครือๆนี้นะคะ ก็สามารถที่จะขายได้นะคะ ซึ่ง พูดง่ายๆก็คือว่าเวลาเขาออกปลีมาแบบนี้ออกผลมาแบบนี้คนที่ตลาดเนี่ยเขาจะมาติดต่อเลยนะคะว่า มีกล้วยประมาณกี่เครือนะคะ กี่หวี แล้วก็ถ้าเขาจะมาขอซื้อเนี่ยนะคะ เขาก็จะมาจองไว้เลย เขาก็บอกว่านี่เขาจองหวีนี้นะ เขาจองหวีนี้หวีนี้หวีนี้นะนะคะ ปีนี้เราคุณแม่น่ะบอกว่าได้ประมาณ 30 เครือนะคะ30 เครือเยอะมาก แล้วแต่ละเครือก็เครือละ 9 หวีก็มี 12 หวีก็มีนะคะ ซึ่งเยอะมาก แล้วก็ผลเต็มทุกเครือเลยนะคะทีนี้คนที่ตลาดเนี่ยเขาก็จะมักนิยมมาซื้อ เพราะว่ากล้วยบ้านเนี่ยมันจะหอม เปลือกจะบาง แล้วก็ผลจะหนา แล้วก็จะหอมด้วยนะคะ แล้วก็ใช้การได้เยอะ คนแก่คนเฒ่าเด็กเนี่ยสามารถทานแล้วอร่อย เขาบอกว่าถ้าเป็นกล้วยบ้านเนี่ยเวลากินกับข้าวเนี่ยก็จะกินได้อร่อย หรือเด็กที่ไม่เจริญอาหาร หรือคนเฒ่าคนแก่ที่จะ ชอบทานผลไม้แล้วก็อยู่ท้องอิ่มท้องเนี่ยก็จะอาศัยกล้วยบ้านเนี่ยนะคะ ดังนั้นกล้วยบ้านจึงถือว่าเป็นกล้วยที่ไม่ได้สวยสดงดงาม ไม่ได้เป็นกล้วยเศรษฐกิจใด ๆ ที่จะมีผลแบบงามเหมือนกล้วยหอมกล้วยแขกอะไรอย่างนี้เนาะแต่กล้วยบ้านเนี่ยเป็นกล้วยที่หอมแล้วก็เต็มไปด้วยสรรพคุณต่างๆ แล้วก็การปลูกก็จะเป็นการปลูกแบบธรรมชาติ ไม่มีการเร่งสาร ไม่มีการเอาไปชุบสารเคมี ไม่มีการพ่นยาใด ๆนะคะ ดังนั้น การปลูกของคุณแม่เนี่ยไม่มีการพ่นยาใด ๆ เลยนะคะ เป็นการปลูกแบบวิถีแบบบ้านๆ แล้วก็ดูแลโดยการใส่ปุ๋ยพรวนนะคะ แล้วก็ รดน้ำ3วันทีนะคะ ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยจนพอเวลาเขาติดแล้วนะคะ เวลาผลเขาติดแล้วก็จะเป็นแบบนี้เขาไม่ต้องไปรดไม่ต้องไปอะไรเขาเลยนะคะ แล้วก็แม่ก็ปลูกแซมด้วยดอกลำดวนนะคะ เห็นไหมต้นลำดวนนะคะ เห็นไหมก็จะเป็นต้นไม้ข้างรั้วที่สามารถสร้าง รายได้นะคะ คุณแม่ก็อยู่บ้านพอถึงเวลาก็จะมีคนมาขอซื้อนะคะ ทั้งใบกล้วยทั้งปลีกล้วยนะคะ แล้วก็ทั้ง ผลกล้วยต่างๆนะท่านก็ได้กับตรงนี้เยอะมาก ท่านบอกว่าที่แม่ปลูกเอาไว้เนี่ยเห็นไหมอยู่ๆก็มีคนมาซื้อโดยเฉพาะเนี่ยนะคะ มะละกอเดี๋ยวนี้มะละกอในร้านค้าในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ เราแค่ เอาไปเด็ดแล้วไปวางไว้ในร้านเท่านั้นเอง แล้วก็เขียนว่าลูก5บาท ลูก10บาท ลูกละ20บาท ก็ยังมีคนมาซื้อนะคะ ท่านผู้ชมก็ยังมีคนซื้อเอาไปตำส้มเอาไปทำนู่นทำนี่กินนะคะ ดังนั้นวิถีแบบตลาดแบบในเมืองเนี่ยนะคะ เริ่มเข้ามาสู่ชุมชนบทแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือทุกอย่างเนี่ยเป็นการซื้อหาด้วยเงินตรา แล้วก็ทุกอย่างมีค่าของมันในตัว และคนกินเนี่ยคือกินได้ทุกวันแต่กว่าผลมันจะออกเนี่ยนะคะ ต้องอาศัยระยะเวลาหลายเดือน ท่านผู้ชมลองดูว่า ต้นมะละกอเนี่ยนะคะกี่ผลนะคะ กี่ลูก นะกี่ลูก และแต่ละลูกเนี่ยต้องใช้ระยะเวลากี่เดือนกว่าเขาจะโตนะคะ แล้วลูกหนึ่งถ้าเวลาเราเอาไปวางไว้นะเราขายลูกละ10บาทเขาก็กินได้แค่มื้อเดียว และพรุ่งนี้ก็ต้องกินมื้อนี้ก็ต้องกิน ก็ปรากฏว่าถ้าในนี้มันมีอยู่ประมาณ10ลูกนะคะ ก็กินได้10วัน แต่ถ้ากินลูกละ กินวันละ2ลูกก็ตกไปได้แค่5วัน แล้วต้นหนึ่งเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาขนาดไหนแล้วเมื่อเราดูทางการเกษตรแล้วหรือดูทางทรัพยากรแล้วก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของ บุคคลเพียงหนึ่งครอบครัวนะคะ ยังต้องกินยังต้องใช้อยู่ตลอดเวลาเลยดังนั้นนะคะ ในบ้านศาลาสามัคคีเนี่ยมีประมาณเกือบ800ถึง900 กว่าหลังคาเยอะมากนะคะ เกือบพันกว่าหลังคามีผู้ใหญ่บ้าน2ท่านนะคะ มี2หมู่ด้วยกันใหญ่ๆมากเลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ท่านคิดว่าเราปลูกเอาไว้เนี่ยแล้วมันเป็นพันธุ์กรอบเป็นพันธุ์ที่ดีหายาก ก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของคนเมื่อมันเกิดผลผลิตแล้วคนก็อยากจะซื้อไว้เลย แต่พอเวลาตอนที่จะปลูกหรือก่อนที่จะปลูกหรือคนที่จะเริ่มที่จะปลูกเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากปลูกเนาะเราต้องยอมรับว่าคนเราเนี่ยไม่ค่อยอยากจะปลูกของไม่อยากจะดูแลไม่อยากจะมีภาระ ชอบซื้อกินนะคะ ชอบซื้อชอบอะไร ดังนั้นคนที่ปลูกเนี่ยเขาก็จะชอบปลูก เมื่อปลูกทิ้งๆเอาไว้พอเวลามันได้ผลกำไรขึ้นมา คนก็จะไปซื้อนะคะขอซื้อมะละกอหน่อยสัก3ลูกได้ไหมคะ 3 ลูก 60 บาท ลูกละ 20 บาท หรือ 3 ลูก 30 ลูกละ 10 บาท เขาก็ซื้อได้นะคะ ดังนั้นก็นะปลูกเฉยๆนะคะ ก็สามารถสร้างเงินตราให้กับเราได้เช่นกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ ข้อคิดดีๆ สาระประโยชน์เงินล้านจาก yasothara ค่ะ